ทำแค่นี้เพิ่มวงเงินกู้นะคะ ได้หลักล้านค่ะ โดยที่รายได้ของคุณนะคะ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มขึ้นแม้แต่บาทเดียวค่ะอ่าเทคนิคนี้คืออะไรนะคะ นั่นก็คือค่ะภาระในบูโรค่ะนะคะ ครูส้มจะมาให้เทคนิคค่ะ ในการที่เรานะคะ จะมาปรับภาระในบูโร แล้วทำให้วงเงินกู้ของเรานะคะ เพิ่มขึ้นหลักล้านค่ะนะคะ สิ่งสำคัญเลยค่ะที่หลายๆคนนะคะ พลาดในเรื่องของการกู้สินเชื่อบ้านนะคะ ก็คือก่อนที่คุณจะไปยื่นกู้เนี่ยนะคะ คุณมีการนะคะใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หรือว่าหนี้บัตรกดเงินสดค่ะ ก่อนที่คุณจะไปยื่นกู้นะคะ คุณรู้ไหมคะว่าสินเชื่อตัวเนี้ยธนาคารนะคะ คิดภาระนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของวงเงินที่คุณใช้ค่ะนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้นะคะ คุณมีบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดค่ะ แล้วคุณรูดใช้นะคะ สมมติคุณรูดใช้ไปนะคะที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ มันจะถูกคิดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น นั่นก็คือคุณจะถูกคิดเป็นภาระในบูโรทันทีค่ะ ที่ ห้าพัน บาทค่ะ หมายความว่าความสามารถในการที่คุณจะไปกู้ธนาคาร มันจะหายไปเลยค่ะที่ ห้าพัน บาท แล้วทีนี้ค่ะ ห้าพัน บาทนี้นะคะ ถ้าคุณไปกู้ธนาคาร ธอส มันผ่อนล้านละ สี่พันสองร้อย หมายความว่าความสามารถในการกู้ของคุณจะหายไปทันทีเลยค่ะ หนึ่งล้านกว่าบาทค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ หายไปเยอะมาก เทคนิคที่จะทำให้คุณนะคะ สามารถเพิ่มวงเงินกู้หลักล้านได้โดยที่รายได้ของคุณไม่ต้องเพิ่มแม้แต่บาทเดียวคือให้คุณมาดูที่บูโรตรงนี้ละค่ะ ว่ามันมีการใช้บัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดเนี่ยนะคะ ในวงเงินที่เท่าไหร่ สมมติคุณเห็นแล้วเฮ้ยใช้ในวงเงิน สี่หมื่น บาทต่อเดือน แปลว่าเป็นไงคะ แปลว่าเดือนนี้คุณอย่าเพิ่งกู้ค่ะ ให้คุณนะคะจ่ายแบบเต็มจำนวนนะคะ ที่ สี่หมื่น บาทกว่าตรงนั้นไปก่อน แล้วพอเดือนถัดไปค่ะ ให้คุณนะคะ ใช้เครดิตนะคะ ใช้บัตรเครดิตตรงนี้ให้น้อยที่สุดค่ะ อาจจะใช้แบบเติมน้ำมันนะคะ หลักร้อยจนถึงหลักพันนะคะ เพื่อให้ภาระในบูโรที่คุณใช้ไปเดือนนี้ค่ะ ที่ สี่หมื่น บาท มันคิด สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่พัน เนี่ยหายไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นความสามารถในการกู้บ้านหลักล้านของคุณจะกลับคืนมา และคีย์สำคัญก็คือหลังจากที่คุณนะคะ ใช้บัตรเครดิตนะคะ ที่น้อยๆแล้วเนี่ย คุณจะต้องรอนะคะ สักประมาณนะคะ สามสิบถึง สี่สิบห้า วันค่ะ แล้วค่อยยื่นกู้สินเชื่อ เพราะการส่งเครดิตบูโรมันจะไม่ได้ส่งแบบรวดเร็วนะคะ มันจะส่ง delay ไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ